สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเป็นโอกาสดีอีกครั้งครับที่ผมจะได้มาเปิดตัวนะครับ รถรุ่นย่อยใหม่นะครับจากทาง Ford นะฮะที่เรียงรายกันอยู่วันนี้ สาม คันถ้วนๆเลยครับแต่เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับ ทั้งตัวนี้เลยครับ Ford Everest นะครับ Ford Ranger อีก สอง รุ่นนะฮะเรียกว่าจุใจกันมาเลยทีเดียวนะฮะคลิปนี้เราจะไปดูกันเลยครับว่า สาม รุ่นย่อยใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เรามาดูกันคันแรกเลยฮะ นี่คือ Ford Everest Wildtrak นะฮะ ถ้าดูแต่ด้านหน้านี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คันนี้เนี่ยไม่ใช่รถกระบะนะครับ ถ้าเราหน้าคุ้นๆแบบนี้นะจะเป็นตัว Wildtrak ที่เป็นตัวรถกระบะใช่ไหมฮะ คันนี้ไม่ใช่นะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ PPV นะฮะ แต่ว่าหน้าเนี่ยเขาเอาความเป็น Wildtrak ที่มีความดุดันไม่เกรงใจใครอะไรมัน Raptor นะฮะ แต่ว่าเป็น Ranger นะฮะ มาใส่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ เพิ่มความเข้มเข้าไปนะ ที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนก็คือชุดแต่งที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันถอดแบบมาจาก Wildtrak ทั้งหมดเลยนะฮะ และแน่นอนครับ ให้มันชัดเจนไปเลยว่ามันคือ Wildtrak ก็ติดคำว่า Wildtrak มันไปลงบนนี้ไปเลยนะฮะ เพิ่มความชัดเจนไป ส่วนออปชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ตัว Daytime Running Light ตัว Fog Lamp นะครับ อะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่างที่เป็น Everest อยู่แล้วฮะ สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างนะครับก็คือตัวล้อแม็กซ์ลายใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายพิเศษที่สำหรับรุ่นตัว Everest Wildtrak โดยเฉพาะนะครับ เป็นลายใหม่ถึงแม้ว่าไซส์จะเท่ากันนะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเท่ากันนะ แต่ว่าถ้าเห็นภายนอกแล้วเห็นลายแม็กซ์แบบนี้นี่คือ Everest Wildtrak ครับ นี่คืออีกหนึ่งความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Everest ที่เป็น Titanium Plus กับ Everest ที่เป็นรุ่น Wildtrak ครับ นั่นคือตัวราวหลังคานั่นเองครับ ถ้าเป็นรุ่น Titanium Plus นะฮะ ตัวราวหลังคาเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างนี้ มันจะเป็นตัวที่ราบติดไปกับตัวหลังคานะฮะ แต่รุ่นนี้ครับ มันถูกยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันมีตัวแหลกเนี่ยสามารถล็อกแบบนี้ได้ ก็น่าจะทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะฮะของตัวกลุ่มที่เป็น Everest นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ท็อปสุดนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะฮะสองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะก็เหมือนเดิมทุกอย่างภายนอกที่เหลือก็ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ภายในนี้เขาให้มาเยอะแยะมากมายนะฮะบัวเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะฮะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ เกียร์แบบ e-shifter นะฮะ นี่ e-shifter นะฮะ wireless charge นะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็อะไรอีกอะ ภายในตกแต่งสีดำนะฮะอ๋อดูเอาเองนะฮะนี่ตกแต่งสีดำนะครับมีคำว่า Wildtrak ตรงนี้ฮะแล้วก็มีการเดินด้ายสีส้มแบบนี้นี่คือข้อแตกต่างนะฮะส่วนอันนี้นะฮะโหมดการขับขี่หกโหมดนะฮะอันนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะพวงมาลัยเหมือนเดิมนะฮะมีแค่เปลี่ยนเป็นเดินด้ายสีส้มนะฮะหน้าจอสิบสองนิ้วฮะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมฮะกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติก็เหมือนเดิมฮะหลังคา panoramic sunroof ก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมมีโหมดการขับขี่นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะฮะเราเคยมีการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ข้างหลังนะครับนอกจากเบาะที่ตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะฮะเดินด้ายสีส้มแล้วนะฮะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะฮะตัวเบาะก็พับได้แบบนี้นะฮะอันนี้คือเบาะให้มันพับลงมาเพื่อที่จะเลื่อนนะครับเดินเข้าสู่ด้านในนะฮะหรือว่าจะพับให้เป็นแบบให้มันขึ้นไปเรียบๆแบบนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมครับ ประตูหลังเป็นระบบไฟฟ้าแบบ kick sensor ได้นะฮะเขาก็ยังมีให้เหมือนเดิมฮะ เบาะหลังพับได้แบบระบบไฟฟ้านะฮะ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับ ส่วนความกว้างขวางนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะอันนี้พับเบาะไปเรียบร้อยนะฮะ ผมเข้าไปอยู่ในรถนี่ สบายสบายนี่ นั่งสบายสบายเลยนี่ โอ้โห ยิ่งกว่าอะไรดีนะฮะนี่ สบายจริงๆแต่ว่าเกิดพับเบาะลงมาล่ะ ผมจะนั่งได้ไหมดูสิ นี่กดเอาขึ้นมาเป็นระบบไฟฟ้าอีก อะไรจะสบายได้ขนาดนี้นะ พื้นที่ตรงนี้นะนี่ลองดูนะ อ่ะ ขึ้นไปนั่งแล้วอ่ะ เฮ้ย แต่พับไม่ได้นะประตูตรงเนี้ยพับมาพับหัวแบะเลย และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะฮะในการพาชมรอบคันแบบคร่าวๆนะออปชันเสริมที่เป็นตัวบนสุดนะครับของ Ford Everest รุ่นนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะเป็นเหมือนการผสมพันธุ์กันนะฮะระหว่างตัวที่เป็น Everest นะครับกับตัว Ranger นะให้มาอยู่ในคันเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่เป็นพ่อใหญ่หัวหน้าครอบครัวที่อยากจะลุยแบบดุดันไม่เกรงใจใครบ้างครับ มาต่อกันที่รุ่นต่อมานะครับตัวนี้เป็น Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะที่จะมาเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่นะฮะเรียกว่า Ford Ranger Stormtrak นะฮะเมื่อก่อนจะเป็น Wildtrak โฟร์ บาย โฟร์ นะครับรุ่นนี้จะขยับมาเป็น Stormtrak นะมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ รายละเอียดที่เพิ่มเติมใส่เข้ามาใหม่มันจะมีอะไรบ้างไปดูทีละอย่างนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตัว Ford Ranger Stormtrak คันนี้นะฮะเป็นตัวต่อยอดขึ้นมาจากตัว Wildtrak นะฮะต้องเรียกว่าถ้า Wildtrak มีอะไร Stormtrak ก็มีทั้งหมดเลยฮะและตัวนี้จะมีออปชันเสริมพิเศษหลายๆอย่างนะฮะเริ่มต้นจากการตกแต่งนะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างครับแต่สิ่งที่ต่างไปก็คือเส้นนี้นะเส้นสีแดงฮะนี่เพิ่มความอะไรดีฮะเพิ่มความสปอร์ตหรือว่าเพิ่มความดุดันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่สิ่งที่เพิ่มมาแน่ๆคือในส่วนของไฟด้านนี้เลยนะเขาเรียกว่าไฟ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดไฟสูงเมื่อไหร่นะครับตัวนี้จะเพิ่มกำลังความสูงความแรงเข้าไปอีกชุดหนึ่งฮะให้มันสว่างโล่ไปทั้งป่าเลยฮะ ส่วนล้อนะครับที่เขาใส่มาจริงๆก็คือลายเดิมแต่ว่ามันมีความพิเศษตรงนี้ฮะเขาเรียก Wheel Insert นะเป็นสีแดงนะใส่เข้าไปนะ เพิ่มความดุดันเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะฮะนี่ให้มันดูสวยงามมากขึ้นด้วยฮะแต่ล้อลายเดิมนะขนาดเท่าเดิมยี่สิบนิ้วนะ และนี่คือสิ่งเสริมที่ใส่มานะครับในรุ่น Stormtrak นะครับ Wildtrak ไม่มีครับราวหลังคาอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิมอย่างนี้ฮะมีมาให้ด้วยนะฮะ sport bar ด้านหลังอย่างนี้ก็มีมาให้นะครับเห็นแบบนี้นี่มันเลื่อนได้นะฮะจริงๆเนี่ยมันบีบตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถขยับตัวนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะบังเอิญมันต้องดันสองข้างมันถึงจะเลื่อนเข้าไปข้างในได้ครับตรงนี้เนี่ยพับลงได้นะคราวนี้เขายันขึ้นไปเพื่อให้มันเท่ากับตัวหลังคาเนาะจริงๆแล้วมันสามารถพับได้แล้วก็เลื่อนเข้าไปสุดตรงนี้ได้ด้วยโอ้โหอเนกประสงค์มากๆเลยฮะแต่นี่รถกระบะนะไม่ใช่รถอเนกประสงค์ และอีกความแตกต่างนะครับที่ใส่มาใน Ranger Stormtrak นะฮะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่เกียร์ e-shifter นะฮะตัวนี้เนี่ยปกติมันจะอยู่ใน Raptor นะฮะกับตัวที่เป็น Everest เท่านั้นนะฮะตัวนี้ใส่มาเป็นครั้งแรกในรถกระบะนะถ้าไม่นับตัวที่เป็น Raptor นะอันนั้นคือชุด Performance นะอันนั้นยกไว้หนึ่งตัวนะฮะและที่สำคัญครับใส่ระบบช่วยจอดอัตโนมัติเข้ามาด้วยครับซึ่งตัวนั้นก็ปกติมีเฉพาะใน Everest เท่านั้นเหมือนกันครับ ส่วนสิ่งอื่นๆนะครับที่เคยมีอยู่บนตัว Ranger Wildtrak นะฮะพวกพวงมาลัยไฟฟ้าโหมดการขับขี่ เบาะหนังนะฮะตัวหน้าจอตรงนี้ สิบสองจุดสี่ นิ้วหน้าจอกลาง สิบสอง นิ้วนะฮะกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินู่นนี่นั่นอะไรก็ตามมี wireless charge อะไรพวกนี้เบาะแบบไฟฟ้าสองข้างนะครับก็เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ส่วนด้านท้ายนะภาพรวมโดยคร่าวๆก็เหมือนเดิมเหมือนกับตัว Wildtrak ปกตินะฮะตัวบล็อกที่เป็น step ที่เหยียบขึ้นไปด้านหลังกระบะก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ก็มีเหมือนเดิมนะไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมครับตัวแต่งนะครับ โฟร์ บาย โฟร์ ครับตัวนี้เป็นรุ่นสี่ประตู โฟร์ บาย โฟร์ นะฮะ ปั๊มคำว่า Ranger ตรงนี้ฮะคำว่า Stormtrak ตรงนี้เขาแปะมาเฉยๆนะฮะตรงนี้ไว้แปะทะเบียนนะแต่เราจะมีคำว่า Stormtrak สีแดงและดำตรงนี้ไว้ให้นะฮะ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะฮะ ตัวนี้ครับมีตัวผ่อนแรงนะนี่เห็นไหม ผมยกได้สบายสบายเลยนะฮะ ชัตเตอร์ตัวนี้นะฮะต้องซื้อเพิ่มนะ <laughs> ไม่ได้แถมมานะ ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะ เอาเป็นว่ารู้กันว่าตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มที่เหลือเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ พื้นปูกระบะนี่เขาก็ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ และสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ที่เหนือกว่าใครก็คือช่องจ่ายไฟตรงนี้นะฮะมีทั้งแบบนี้เลยเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะฮะและไฟแบบไฟบ้านนะฮะตรงนี้เลยนะฮะจ่ายไฟได้สูงสุดถึง สี่ร้อย วัตต์เลยทีเดียวฮะ และนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะฮะของตัวรุ่นท็อปสุดตัวใหม่ล่าสุดนะฮะของทาง Ford Ranger นะฮะนั่นก็คือ Ford Ranger Stormtrak นั่นเองนะฮะและแน่นอนครับว่ามาเป็นตัวท็อปทั้งทีนะคุณจะใช้เครื่องแบบรองท็อปได้ไงฮะเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เหมือนเดิมนะครับ แล้วแถมได้เกียร์ e-shifter เข้ามาอีกครับ รอบนี้น่าจะมันกันแล้วครับ สำหรับ สอง คันที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นรถเรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้นะฮะสายลุยหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest นะหรือว่าจะเป็น Ranger Stormtrak นะ ตัวนี้ครับเป็นตัวเสริมเข้าไปใหม่เป็นรุ่นย่อยรถสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น XLS นะฮะตัวนี้เขาบอกว่ามาวางไว้ในตำแหน่งที่อยู่ระหว่าง เอ็กซ์ แอล Plus และ เอ็กซ์ แอล ที รุ่นยอดนิยมนั่นเอง ออปชั่นเสริมเพิ่มมากขึ้นครับ หลายอย่างเลยแล้วก็น่าใช้งานมากครับ มีทั้งแบบรุ่น สี่ ประตูและตอนครึ่งนะส่วนจะมีรายละเอียดแบบไหนที่เพิ่มมาพิเศษบ้างไปดูกันครับ สิ่งแรกที่ใส่มาเลยนะครับ ก็คือตัวไฟหน้านี่ครับ ปกติเนี่ยเขาใส่จะเป็นฮาโลเจนนะ รอบนี้เนี่ยเขาใส่มาเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะ แต่ว่าตัวหลอดที่เป็นไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดธรรมดานะ ส่วนดีไซน์ทั่วๆไปก็ยังเหมือนเดิมครับ ตัวไฟตัดหมอกก็ยังเป็นไฟหลอดเหมือนเดิมฮะ ก็ตามนี้ละกันครับ กล่องบันไดเหยียบด้านข้างเนี่ยปกติเขาใส่มานะครับ เฉพาะที่เป็นรุ่นท็อปๆนะฮะ แต่ตัวนี้ครับ XLS นะเขาใส่มาให้แล้วนะ แบบนี้เลยปีนขึ้นกระบะง่ายๆเนาะ นี่รองรับน้ำหนักระดับร้อยโลอย่างผมได้อย่างสบายเลยครับ อันนี้เป็นจุดขายทั้งทาง Ford Ranger เขาเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือของเก่าไงที่เขาเอาไว้มี พวกไม้บรรทัดมีตัวรัด มีช่องเอาไว้เสียบไอตัวอุปกรณ์อันนี้ได้ แต่เราไม่ได้จะมาดูวันนี้กันฮะ สิ่งที่มันเพิ่มมาใหม่มันมีอะไร เดี๋ยวผมขอถอดอันนี้ก่อนนะ สิ่งที่เราจะดูคืออันนี้ฮะ นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้เองครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยฮะ ตัวนี้เนี่ย เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีให้ สะดวกสบายมากขึ้น XLS นี่ เสียดายนะครับที่ ตัว ฝากระบะไม่มีระบบช่วยนะ หนักไปหน่อยเนาะ เอาเขาทำคืนเขาสิ เหมือนเดิมแล้วนะ สิ่งที่เหนือกว่าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็คือตัวระบบความปลอดภัยที่เป็นตัว ถุงลมนิรภัยนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยให้มา หก ตำแหน่งเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆครับ ก็เหมือนกับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล เอส ทั่วๆไปครับ พวกเนี่ยฮะ เบาะปรับ หก ทิศทางนะฮะ ช่องต่อ ยู เอส บี สอง จุดนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้เลย โอ้ มีทั้ง Type A แล้วก็ Type C ด้วยนะ นี่พวงมาลัยไฟฟ้าครับ อันนี้ทุกรุ่นของทาง Ranger อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ หน้าจอแสดงผลนะฮะ เป็นแบบสีนะ แปด นิ้วนะ นี่ ตัวหน้าจอนะ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ Stormtrak Stormtrak สิบสอง นะ ตัวนี้ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ มีระบบ Sync สี่ เอ นี่คือเวอร์ชันล่าสุดแล้ว คุณเสียบเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะ สบายสบายครับ ส่วนที่เหลือการดีไซน์นะครับ ก็ยังเป็นเบาะผ้าครับปกตินะ นี่รุ่นประหยัดเนาะ ก็ต้องเข้าใจนี่ เขาบอกว่าภายในตกแต่งสีดำสไตล์สปอร์ตกับสีเทาผสมกันนะ ก็ ก็ดูเอาประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะมีชุดแต่งนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ เกียร์จะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบดึงแบบนี้ปกตินะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ แต่จริงๆแล้ว XLS เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สอง แบบนะ ก็คือตัวที่เป็นรุ่น สี่ ประตูกับตัวตอนครึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาจดทะเบียนก็จะเป็นทะเบียนป้ายดำนะ ค่าภาษีรายปีก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าเป็นตอนครึ่งเขาก็จะจดเป็นสีเขียวนะ เป็นรถกระบะทั่วไปนะ นั่งเป็นยังไงบ้างก็ลองมานั่งดูสิครับ นี่นี่ด้านหลังนะ เบาะผ้านะ จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ นี่ กว้างขวางครับ นี่คือ position ที่ผมปรับแล้วเป็น ตัวที่ผมขับแบบนี้เลยนะ ไฟสว่างขนาดนี้ นี่ <laughs> มันมีไฟเสริมนะ ไม่เกี่ยวกับไฟในรถนะ ตัวเบาะตรงกลางเลยตรงนี้มันก็ไม่มีนะ เอาเป็นว่านั่งสามคนน่าจะสบายสบายแอร์หลังไม่มีนะฮะ มีช่องตัว สิบสอง โวลต์ให้หนึ่งช่องถ้วนนะฮะ เบาะหลังนี้ไม่มีใส่ของได้นะ แต่ข้างนี้ใส่ได้นะครับ ที่เหลือก็ทั่วๆไปครับ มีมือจับตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ มีแอร์แบ็กตรงนี้ด้วยเยอะนะ ถ้าถือว่ารถกระบะในรุ่นที่เป็น ระดับใช้งานนะครับ แล้วมีถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่งเนี่ยสำหรับผมนี่ถือว่าเยอะมากเลยฮะ ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างจากตัวที่เราไปดู สองคันแรกมานะครับ เพราะว่าอันนู้นนะเขาเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เอาเครื่องเบาๆไปนะฮะ แต่ความว่าเบาของผมนี่คือเบากว่าคันนู้นนะฮะ แต่ถ้าเอาความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้เบาสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะนี่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะ เท่านี้คุณว่ายังไม่พออีกเหรอครับ สำหรับการใช้งานทั่วๆไป สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Ford Ranger XLS รุ่นย่อยใหม่คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ Ford Ranger Stormtrak นะฮะ ราคาอยู่ที่ และสุดท้ายครับ Ford Everest Wildtrak นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นย่อยใหม่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแทรกระหว่างกลางครับ สองตัวนู้นจะเป็นตัวท็อปบนสุดนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิวรอบคันนะดูแบบคร่าวๆของทั้ง สาม คันนะไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger XLS นะฮะ ตัว Ford Ranger Stormtrak นะฮะ และตัว Ford Everest Wildtrak นะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะหรือว่าถ้าคุณอยากจะติดตามการรีวิวรถแบบนี้ชอบในการรีวิวรถใหม่ ชอบในการดูรีวิวในการขับรถจริงนะฮะหรือว่าสกู๊ปอื่นๆที่เราพร้อมจะนำเสนออยู่ตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปเข้าไปใหม่ใน YouTube นะฮะมันก็จะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผม EARTH คงหมดหน้าที่ลงเรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ